ไหมนะ
อืม
ฮะ
อืม
สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมา ชมถนน หมายเลขสองสี่นะครับผมจากช่วง
อีกแล้ว
การไฟฟ้าขุขันธ์นะครับผม ไปจนถึงสี่แยกหัวช้างนะครับผม นี่แหละครับผม เป็นนี้เป็นเส้นยุทธศาสตร์ นะครับผมเป็นเส้นหนึ่งที่ยิงยาวจาก สี่คิ้วมาเหมือนกันครับผม ไป จบที่เดชอุดมครับผม เส้นนี้สี่เลนหมดทั้งสายแล้วครับผม ตลอดสายนะครับผมเมียนบอพี่น้องโอ้วไทยวไทยตกล่างได้ที่ไหนพี่น้อง
สิกนา
เป็นสี่เลนหมดแล้วพี่น้องครับผมคือตั้งแต่พูดแหละครับผมตั้งแต่สี่คิ้วมาฮอดอัน เดชอุดมนะครับผมแต่นี่ผมมาถ่ายเบิ้งช่วงอัน ขุขันธ์ นะครับผมผ่านขุนหาญสี่แยกหัวช้างนะครับผมจาก การไฟฟ้าของขุขันธ์มานะครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็เส้นทางถือว่า รถบ่หลายครับผมเศรษฐกิจอันช่วงนี้มัน ปัญหานะครับผมก็เข้าใจ เข้าใจกันแบบหลายๆคนอยู่นะว่ามันเกิดหยังนะครับผม ก็รถอาจสิบ่บ่หลายปานใด ก็ซ้ำที่เห็นนะครับผมต้อง ถนนโล่งครับผมแล่นสบายดีครับปลอดภัยพร้อมครับผมถ้าแล่นซ่าๆดีครับ อย่าแล่นดิ
แล้วเร็วบ่ได้เด็กเสื้อผ้าข้างหลัง
แล่นไวบ่ได้ครับผมเครื่องซักผ้าที่โต๊ะ <laughs> อุ้ย พี่น้อง นี่นะครับผมอันนี้เป็น บ้านตาอุ่นนะครับผม ของฝากมีแต่อันบักแตงนะครับผม แตงโมนะครับผม แตงโมนะครับหลายอยู่ครับผมแต่เนี่ยครับอันนี้เป็น บ้านตาอุ่นนะครับผมเนาะ <coughs> มันจะมีแตงหลายอยู่ครับผม นี่ครับ แตงไทยก็มี หอมกระเทียมนะครับผมของฝากนะครับผมนะ สนใจก็แวะซื้อแวะหากันได้ได้ครับผมมองนี่ แต่ผมจิลุยต่อผ่านไปอีกแดนหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมอีกจุดนี้ที่มีมีอัน ราวกัน กันทางนะครับผมก็คืออันเคยมีแบบว่า ประชาชนน่ะแหละพี่น้อง ทางบ้านเฮาแหละเพราะว่า ขี้ขลาดแบบอาศัยความมันนั่นเนาะครับ ก็เลยเขาเจ้าข้ามทางก็เลยทาง ทางหลวงก็เลยมากั้นไว้นะครับผมเพราะว่า แถวบ้านเฮาเนาะต้องเข้าใจกันล่ะ บ่บ่หลาย
บ่ได้เฮ็ดหลาย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิถือ ครับผมโอ้อุ้ยเครื่องเสียงรถสวยมากแป๊กตรงนั้นน่ะ
อะไรต้องพากอยู่พาก
อืม
มาพูดเรื่องเสียงอีกแล้ว
โอ้
เอาเอาต่อติล่า
อ่าครับผมนี่ครับผมนี่ครับผมขวามือนี่ก็สิเป็นตลาดตะอุ่นนะครับผม เป็นอันตลาดมีทั้งตลาดนัดตลาดอันนั้นแล้วก็ ตลาดนัดวันไหนวันจันทร์เนาะ วันจันทร์วันพุธบ่วันจันทร์พุธ แล้วก็วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่บ่แน่ใจนะพี่น้อง ไปอันนั้นเอาเด้อครับผม ถือผิดกะอย่าว่ากันเพราะว่าผมกับบ่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ นี่แหละครับผมเป็นเส้นสองสี่นะครับผม กะ
พี่ขับเหมือนพี่ขับเหมือนว่ารถข้างข้างหลังรถไม่มีอะไรเลย <laughs> ฟาสอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
ฟันอะไรตู ก็ ก็มัน โอ้ยแค่แปดสิบเอง
แปดสิบร้อยยี่สิบตลอด
ไม่ถึงโอ้ยอย่าพูดเด็กมันไม่เกินนะตา ความเร็วเขาเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเรายังไม่ถึงนะ อะไรพี่น้อง <laughs> ไปนานเลยไปหน้าเหมือนคุณเลยครับพี่น้องบ่ฮอดร้อยยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ คนจงเบิ้งแหน่คนหน้าตาดีครับรถบ่ไหวแล้วครับผม
มองไดเนาะหน้าตาดี
มองดีมันไปหมดแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยอย่าเว้าหลาย
เมียก็ทันได้
อายอายเขาดิ
เอฟซีติดต่อให้แอดมินนะเด้อนี่
อย่าเว้า นี่ครับผม
เมียทันมีดอก
นี่ก็สิเป็นช่วงนี้ก็สิมีบ้านนะครับผม ก็ถือว่าเส้น สัญจรเนี่ยก็สะดวกสบายอยู่ครับผมอีสานใต้นะครับผมเส้นเนี่ย เพราะว่าส่วนมากทางทางอีสานใต้สิมีทางที่แบบดีๆหลายนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าบางจังหวัดนั่นสิ สิมีแบบ อันดีแบบอันนั้นบ่ครับผม กับมันเว้ามาเนี่ยก็บ่ได้อันนั้นนะครับผมนะก็คืออยากให้เบิ่งว่าทางอยู่จุดนี้ว่ามันเป็นจังไดแน่นะครับผม เพื่อว่าบางท่านบางอัน เอฟ ซี อยากรู้ว่าเออ นี่แหละทางอัน สองสี่ช่วงอัน ขุขันธ์มา
จับความเร็วสิ
ทางขุนหาญ สิเป็นจังไดแน่ความเร็วด้วยเหรอ บ่ มีบ่
ป้ายมันเขียนว่าจับความเร็วไง
อ๋อจับความเร็ว จับนาฬิกาพี่น้อง
เสียพอเทียวเลย
ฮะ
พอเทียวเลย
โอ้ทีแล้ว นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นบ้านไซนะครับผม
โอ้โหทีละหนึ่งโอ้โห
โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็ให้เบิ้งสั้นๆแค่ได้ใจความก็พอแล้วครับผม
โอ้ยรถ
ครับสวัสดีครับผมโอ้ยอดสอนอยู่แล้วครับพี่น้อง
ยอดสอง
ไม่ใช่สอนว่ะโอเคครับผม จบคลิปไว้แค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ